เอฟ ซี ก็เรียกร้องขอเข้ามาหลายครั้งครับก็เลย จัดให้ เอฟ ซี เป็นรอบที่สองครับบอกว่าหวานบักนาวเนี่ยอ้ายหวานบักนาวนะครับก็เลยจัดเป็นบักนาวสีนวลหาดกะทิลงไปก่อนเลยครับอืม ขาวๆเลยครับวันนี้ ไปแบบคักๆนะครับ เปิดกล้องพอดีนะครับ บ่ต้องใส่หลายนะครับ ประมาณเกือบซ้อนนึงเนี่ยแหละเอา แล้วก็ข้นดีนะครับใส่นมจืดเข้าไปครับบาดนี้ อุ้ยวะคักแน่ครับบาดนี้ โอ้ โอ้ยคักเลยล่ะ สมแซ่บสุดยอดเลยครับ อืม อืม หอมมันกะทิครับ น้ำของหวานนี่อู้ยคักเอ อ่ะเอาหน่วยนี่เดี๋ยว มันสีใหญ่โพดนะครับ สุดยอดครับ